SET UMRAH ของครูพี่ยูมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นหนังสือภาษาอาหรับ หนึ่งพัน ประโยค ห้าสิบ สถานการณ์นะคะ เป็นคู่มือภาษาอาหรับที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารได้ตั้งแต่ขึ้นเครื่องยันลงเครื่องยันกลับขึ้นเครื่องอีกรอบเลยนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับคอร์สเรียนแบ่งเป็น ห้าสิบ สถานการณ์เป็น ห้าสิบ บทเรียนนะคะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพจบจากอุมเราะห์แล้วเนี่ยอยากพัฒนาภาษาอาหรับต่อก็สามารถเรียนคู่กันได้เลยนะคะ และเล่มที่สองนะคะก็คือพระเอกของเราเลยเป็นคู่มือการทำอุมเราะห์อย่างถูกต้องรวมถึงดุอามุสตะญาบต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ และอันต่อมาขาดไม่ได้ค่ะ เราไปอยู่ที่นู่นเราก็อ่านกุรอานบ่อยเนาะอยากอ่านกุรอานให้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ ก็มีหนังสือเล่มนี้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นมุสลิมใหม่เนี่ยเล่มนี้ก็จะช่วยสอนวิธีการละหมาดที่ถูกต้องให้กับเราด้วยนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือหนังสือคำศัพท์เล่มจิ๋วๆเท่านี้นะคะ พกพาง่ายๆแบบนี้เนี่ยมีมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ คำศัพท์ที่ใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ อยากไปอุมเราะห์แบบสบายใจนะคะ ไม่ติดขัดทั้งเรื่องทำอิบาดะห์และการใช้ชีวิต เซตนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจเนี่ยทักแชทได้เลย เพราะตอนนี้ครูพริวมีโปรโมชั่นเปิดตัวอยู่นะ